เป็นสายตัวใดก่อนครับ
อันนี้เป็นน้องเป็นลูกสาวสูงศักดิ์เป็นน้องของกึ่งมุกดาหารค่ะ
เป็นน้องของกึ่งมุกดาหาร
แม่หรือว่าเจ้าพญาทรัพย์ตอนนี้ที่อยู่แค่ว่าฟาร์ม
สมศักดิ์ พญาทรัพย์ของแพรว่าฟาร์ม ตัวนี้สูง150บวกนะครับ
แม่นค่ะ
50บวกท้อง
ท้องเอกเลยของ6 เดือนแล้วค่ะ
ท้องอีก6 เดือน ลูกสาวเก่าเจริญบ่ครับ
แม่ลูกสาวเขาจะเริ่มประมาณ8 เดือนกว่า
เขาได้ยินบ่ครับ
เขาว่าไม่ได้
150กว่าครับ ราคาสามารถต่อรองได้ครับ
ก็ไปได้ตรงนี้ไม่ได้
ราคาเจริญ 150 บวก
จับไปเบิ่งคน
ใหญ่ๆหนาๆ เก่าเจริญครับ
แต่เขาหอดมองพ่อก็โทรหา
ตามครับ
ข้าคุยกันจากว่ามาหัวสอง มา
ควายงามควายใหญ่ครับ อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ลูกสองอะประมาณจักปีก็แม่
ลูกสอง
ฮะ
ลูกนี่ลูกสองบ่สอง
ลูก สองครับ
ลูกสามไม่ท้องค่ะ
นี่
ลูกสามในท้อง
นี่ตัวที่สองตัวแรกกับตัวแม่
ตัวแรกตัวแม่ ลูกสามในท้องครับ150กว่า
ง่ายค่ะตัวนี้กัน
สูงใหญ่ๆลูกเก่าเจริญครับ
ใหญ่ค่ะราคานี้ก็มีอีกแล้วนี่ของแม่ที่ว่าราคาถูกสุดเลยที่ละรุ่นนี่
ครับ
นี่ถูกชุดนะครับ
150บวกครับ
แม่น่ะกับลูกสาวเขาจะเลื่อนกับกำลังสีใหญ่ น่ะ
ต่อรองได้ยกชุด
อืม